เอยกัลยรัตน์โชว์ฟอร์มเหนียวหนึบอรอุมาเอสปิดแมตช์ช่วยโคราชคว้าแชมป์เลกที่ 2 เอยกัลยรัตน์ลิเบโร U19 โชว์ฟอร์มเหนียวหนึบอรอุมาเอสปิดแมตช์ช่วยโคราชคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลกที่ 2 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 68 การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพรายการมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเลกที่ 2 สัปดาห์ที่ 11 ที่ MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ กรุงเทพ ประเภททีมชายประเสริฐนิกรุดกุลที่นำมาโดยเจมส์จิรายุรักษาแก้วจักรกฤษถนอมน้อยณัฐพลกล้าหาญคงกระพันทองขาวและดาวุฒบุญมาเลิศเจอกับ A4S กกูดคาบาน่าที่นำโดยจักรภพแสงสี ธนกฤษขุนเทพ มาวินมณีวงศ์มนตรีแหวนประดับและพงษ์พัฒน์แสงอุไรผลปรากฏว่าหนุ่มประเสริฐนิกรุดกุลเป็นฝ่ายเอาชนะไป 3-1 เซต 25-18 15-25 25-16 25-18 ส่งผลให้หนุ่มประเสริฐนิกรุดกุลทำผลงานชนะ 6 แพ้ 5 มีรวมเป็น 19 คะแนนรั้งอันดับ 3 เข้ารอบไฟนอลโฟร์แน่นอนแล้ว ส่วนหนุ่มกอกูดคาบาน่าทำผลงานชนะ 2 แพ้ 9 มี 6 คะแนนรั้งท้ายอันดับ 6 หมดลุ้นเข้ารอบไฟนอลโฟร์แล้ว ด้านทีมชายอีกคู่นครราชสีมาคิวมิน CVC ทีมจ่าฝูงที่เข้ารอบไฟนอลโฟร์แน่นอนแล้วยังนำโดยวันชัยทัพวิเศษ กฤษดานินสวัย ธนภัทรเจริญสุข หันกั้นทามิราหัวเสาจากมองโกเลียและอาซิตเบกคุชโครออฟมิดเดิลบล็อกจากอุซเบกิสถานลงสนามเจอกับทีมรองจ่าฝูงไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟ สมุทรสาครที่นำโดยทูปดิสอพระพุทธปิยะโคพิมายและณัฐพงษ์ชาชำนาญรวมถึงตัวต่างชาติอย่างซาจูฟิก้าเซตเตอร์จากอินโดนีเซีย เฟเดริโกเปเรราบีหลังจากอาร์เจนตินาและอับดุลลาชัมหัวเสาชาวตุรกี ผลปรากฏว่าหนุ่มนครราชสีมายังฟอร์มแรงไม่ตกตบเอาชนะไป 3-1 เซต 26-24 25-22 21-25 25-17 หนุ่มโคราชทำผลงานชนะ 11 นัดรวดมี 33 แต้มรั้งจ่าฝูงต่อไปส่วนหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดทำผลงานชนะ 9 แพ้ 2 มี 26 คะแนนอยู่อันดับ 2 เข้ารอบไฟนอลโฟร์แน่นอนแล้วเช่นกันส่วนทีมหญิงนครราชสีมาคิวมิน CVC ที่ยังไม่แพ้ทีมไหนเลยเก็บชัยมา 10 นัดติดมีขุมกำลังหลักอย่าง ออมสิน สศิภาพรจันทวิสูตร สิริมามานกิจ กันทิมาเอกปัชชา ชิตพรกำลังมากและดาวตบอย่างอรอุมาสิทธิรักษ์ลงสนามพบกับรองจ่าฝูงสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคนำโดยปลื้มจิตถินขาว วริศราศรีทาเลิศกนกพรแสงทอง กัญญารัตน์ขุนเมืองและกติกาแก้วพิน ซึ่งผลปรากฏว่าทีมจ่าฝูงสาวนครราชสีมายังฟอร์มแรงไม่ตกตบเอาชนะไป 3-2 เซต 18-25 25-23 19-25 25-15 20-18 ต้องชื่นชมน้องเอยกัลยรัตน์คำวงตัวรับอิสระจากชุด U19 ที่เหนียวสุดๆไม่ปล่อยบอลลงพื้นง่ายๆทำให้ทีมกงตายกลับมาชนะได้ส่งผลให้ทีมสาวโคราชทำผลงานชนะ 11 นัดรวดมี 31 แต้มครองแชมป์เลขที่ 2 ได้สำเร็จส่วนสาวสุพรีมทำผลงานชนะ 9 แพ้ 2 มี 29 คะแนนรั้งอันดับ 2 ขอบคุณภาพจากนครราชสีมาวีซีสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาซีคิวมินซีวีซี